นี่พี่เอาฮาหรือเอาจริง ติอาโก้ประกาศตัวรักกุนขแมร์ แต่ที่หลังยังสักคำว่ามวยไทย แฟนมวยไทยขำก๊าก บอกอย่าลืมไปลบรอยสักก่อนนะ ก็ต้องยอมรับนะครับว่ากัมพูชาพยายามเหลือเกินที่จะผลักดันกุนขแมร์ให้เป็นที่ยอมรับในเวทีโลก โดยอ้างว่ามวยกุนขแมร์นั้นเป็นต้นกำเนิดของศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่าในภูมิภาคอาเซียน ถึงขนาดอ้างอิงจากภาพแกะสลักโบราณบนกำแพงนครวัด โดยทางกัมพูชาก็ใช้โอกาสที่พวกเขาเป็นเจ้าภาพซีเกม 2023 นี้ เผยแพร่ศิลปะป้องกันตัวของพวกเขาให้ชาวโลกได้รู้จักโดยใช้ชื่อว่ากุนขแมร์แทนคำว่ามวย และความพยายามที่จะโปรโมทล่าสุดก็คือ การดึงนักชกคิกบ็อกซิ่งชาวบราซิลอย่างติอาโก เตเซราที่เคยทำมาหากินด้วยการชกมวยไทยบนผืนแผ่นดินไทยมาแล้วหลายรายการ ฝีมือก็เรียกได้ว่าก็พอใช้ได้อยู่ ไปเป็นตัวแทนเผยแพร่กุนขแมร์ให้กับทางกัมพูชา และทางนักชกชาวบราซิลวัย 30 ปีเอง ก็ทำการเปลี่ยนชื่อบัญชีในโลกโซเชียล จากติอาโก้มวยไทย มาเป็นติอาโก้เตเซรากุนขแมร์เพื่อเอาใจแฟนๆชาวเขมรทันที พร้อมทั้งโพสต์ว่าชื่นชอบศิลปะการต่อสู้กุนขแมร์มากๆ และจะขึ้นชกภายใต้ชื่อกุนขแมร์นับจากนี้ต่อไป พร้อมทั้งประกาศจะนำศิลปะการต่อสู้ของกัมพูชาไปเผยแพร่ทั่วโลก และอนาคตหวังนำครอบครัวมาปักหลักในกัมพูชาอีกด้วย และยังโพสต์ทิ้งท้ายอีกว่า มวยไทยมีที่มาจากเขมร ชื่นชมกุนขแมร์ว่าเป็นแม่แบบศิลปะการต่อสู้ทุกชนิด แม่หยอดคำหวานขนาดนี้ มีหรือชาวเขมรจะไม่รัก แต่โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ เหมือนนักมวยชื่อดังทอดสะพานมาขนาดนี้ ส่งผลให้รองประธานกิตติมศักดิ์สหพันธ์มวยกัมพูชา ถึงกับออกมาแสดงความชื่นชม ออกหน้าออกตา พร้อมกับนำนักชกแซมบ้ารายนี้ ไปเดินชมปราสาทโบราณของกัมพูชา เพื่อชี้จุดให้ชมภาพสลักหินที่ระบุว่าเป็นที่มาของศิลปะการต่อสู้แบบเขมร ซึ่งชาวกัมพูชาภูมิใจเป็นอย่างยิ่งสุดติ่งกระดิ่งไกแต่แทนที่ชาวเน็ตไทยจะโกรธกับการกระทำของนายติอาโก้ กลับกลายเป็นว่ามีแต่คนเข้ามาแซวเข้ามาขำกันทั่วหน้า เพราะรอยสักที่แผ่นหลังของติอาโก้ที่สักคำว่ามวยไทยเป็นภาษาอังกฤษยังโชว์หราออกสื่ออยู่เลย จนมีคอมเมนต์ที่เป็นไปในทิศทางฮาๆมากกว่าโกรธ อย่างเช่น ไปลบก่อน รีบๆไปลบเลยนะครับ หายังลบมาลบเลยนะ เขาอยู่นู่นคงเป็นเต็งหนึ่ง แต่อยู่ไทยมีแต่ยอดฝีมือ ต่อยเซิร์ฟมวยไทยไม่รุ่ง เปลี่ยนไปต่อยเซิร์ฟกุนขแมร์ดีกว่า แต่บางคนก็ไม่ขำด้วย และบอกว่าให้ไล่ออกนอกประเทศไปเลย หรือบอกว่าไม่ต้องให้มาชกในไทยอีกนะ ในตอนนี้กัมพูชาก็พยายามจะโปรโมทกุนขแมร์ทุกรูปแบบ โดยที่ไม่สนใจวิธีการ จนชาวเน็ตตั้งฉายาให้ว่าเคลมโบเดียไปแล้ว เพราะเคลมเก่งซะเหลือเกิน เคลมชนิดที่ว่าทั้งก๊อปทั้งลอก แล้วบอกว่าต้นตำรับ เอากับเขาสิครับท่านผู้ชม